สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แฟนคลับแม่โดมน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับแม่โดมน้อย โดมน้อยผ้าไทย โดมน้อยผ้าไทยทางช่อง YouTube นะครับ มื้อนี้เฮาสิมา มื้อนี้เฮาตัดแล้วครับ เสื้อผู้ไทยนะครับ เสื้อผู้ไทยไซส์ XL เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนะ เรียบร้อยสวยงาม เหลือแต่ปั๊มกระดุมใส่อย่างเดียวนะครับ ปั๊มกระดุมใส่แล้วก็สอยใส่แล้วก็เสร็จเลย สวยมากตัวนี้นะครับ ผู้ใดสนใจเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ ทักเฟซโดมน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ ทางช่อง YouTube ก็โดมน้อยผ้าไทยนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้โดมน้อยด้วยนะครับ กดถูกใจให้นำแน่นะครับ มื้อนี้เฮาสิมาตัดเสื้อแจ็คเก็ตของลูกค้านะครับ ลูกค้ารับเป็นผ้าลายนี้นะครับ ลูกค้ารับเป็นผ้าลายนี้ ผ้าสวยงามมากนะครับ สีสันสดใสงาม งามแฮงนะครับ โดมน้อยก็ได้เอาแบบนะครับ ตัวนี้คือแบบ อันนี้เขาเอิ้นแบบเด้อพี่น้อง แบบครับ แบบเสื้อ แบบเสื้อเบอร์ L นะครับ แบบเสื้อ แบบเสื้อผ้าเฮานะครับ พี่น้อง ตัวนี้แบบเสื้อผ้าแล้วก็เฮาก็ไปวาด ไปทาบ เฮาสิเอาลายใดลายใดเฮาก็ไปทาบนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับ ลวดหลัง ด้านหลังของเสื้อนะครับ ด้านหลังของเสื้อเด้อพี่น้อง ด้านหลังของเสื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ ซ้ายและขวานะครับ กลับกัน ซ้ายและขวากลับกันนะครับ เป็นข้างหน้า เฮาวางผ้า วางแบบตามผ้า ตามลายผ้าที่เราต้องการนะครับ ตามลายผ้าที่เราต้องการแล้ว มาที่นี่ ตัวนี้จะเป็นส่วนแขนนะครับ ส่วนแขน ผู้ใดแขนสั้น แขนสั้น แขนยาวก็เพิ่มลงมาเอานะครับ เพิ่มลงมา 2 ไม้บรรทัด 3 ไม้บรรทัด 4 นิ้ว อันนี้ก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่แขนคนเฮาบ่ส่ำกันนะครับ นี่คือแขน นี่คือแขนเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เสื้อแขนเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ มาที่นี่พอเฮาได้แบบแล้ว เฮาก็มาวางบนลายผ้านะครับ วางบนลายผ้า นี่คือสไตล์ของโดมน้อยเฮ็ดนะครับ ของผู้อื่นเฮ็ดก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใด ได้แล้วเฮาก็วาดนะครับ วาด นี่คือแขนนะครับ วาด เฮาก็วาดตามลวดลาย ตามแขน ตามรูปแบบตรงนี้ ทาบมาแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ วางแบบนี้แล้วเฮาก็วาด ใช้ชอล์กขีด ชอล์กขีดนะครับ ชอล์กขีด ชอล์กขีด ขีด ขีดรอบเลยครับ ขีดรอบเลยนะครับ ทุกชิ้นทุกเลยล่ะ บัดนี้เฮาก็ตัด ตัดครับพี่น้อง ส่วนสิได้แต่ละชิ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ บัดนี้เฮาสิตัดเด้พี่น้อง ครับ นะครับ ตัดแบบนี้ได้พี่น้อง นี่นะครับ ตัดตามแบบเลยพี่น้อง ตัดตามแบบที่เราต้องการได้เลยนี่ นะครับ โอ้ยอนุญาตบาดค่ำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง นี่พี่น้อง ตัดเสร็จแล้วครับ ตัดเสร็จแล้วเขาก็จะได้แบบนี้พี่น้อง นี่คือแขนนะครับ นี่คือส่วนแขนของเสื้อ นะครับ ส่วนแขนของเสื้อนะครับ พี่น้อง ครับตัวนี้ ผ้าตัวนี้เนี่ยเราตัดแล้วเราก็สิไปรีดกาวได้พี่น้อง ไปรีดผ้ากาวเพื่อให้ผ้ากาวมัน เพื่อให้ผ้ามันใช้งานได้นานไม่ยืดไม่หยุ่นนะครับ รีดผ้ากาวที่งามๆพี่น้อง ครับ นะครับพี่น้องตัดแบบนี้ครับส่วนสิได้แต่ละผืนพี่น้องว่าเป็นธรรมดาครับ คอยนั่งตัดไปส่วนสิได้ลวดลาย นะครับแล้วก็ส่วนสิเฮาสิไป ส่วนเฮาสิไปรีดผ้ากาว นะครับจังสิได้ตัดเด้พี่น้อง แรงโดมน้อยก็สิรีดผ้ากาวไว้ นะครับ รีดผ้ากาวไว้เฮาก็สิสำบายเวลาตื่นมาเฮาก็นำเลย มื้อเช้าโดมน้อยสิตื่นแต่เช้าอยู่เพราะมื้ออื่นมันวันพระนะครับ มื้อวันพระสิไหว้พระ ไหว้พระแล้วก็ตื่นเฮ็ดงานพร้อมนะครับ นี่พี่น้องได้เฮาได้สองแขนแล้วครับ สองแขนแล้วเด้อพี่น้องครับสองแขนแล้วนะครับนี่คือสองแขนแล้ว นะครับ หมุนอยู่นี่แหละพี่น้อง เฮาบ่ไปใส่เฮาหมุนอยู่นี่ครับ นะครับ นี่เลยพี่น้อง ก็จะได้นะครับ ก็สิได้แต่ละอันนี่พี่น้อง เขาต้องตัดอีหลี ตัด สิตัดลวดๆก็บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องตัด ต้องเบิ่ง ต้องอันนั้นพร้อมนะครับ เพื่อว่า มันสิได้ นั่นนะครับ คือว่ามันสิได้ตามแบบของมันนะครับ พี่น้อง อันนี้เฮาได้แบบแล้วครับ นี่คือแบบด้านหน้า ด้านหน้าของเสื้อนะครับ ด้านหน้าของเสื้อนะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าของเสื้อนะครับ เก๋ไก๋นะครับ ตัวนี้เฮาเฮ็ดบ่คือหมู่ เฮาเฮ็ดบ่คือหมู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตเฮาเล่นลวดลายได้นะครับ สวยงาม อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเด้อพี่น้อง อันนี้คือด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลังของเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหลังของเสื้อเขาก็สิมาวางซี่นะครับ จั่งซี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือด้านหน้าครับ ด้านหน้าของเสื้อ เวลาเฮาวางขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นแบบนี้ครับ เป็นเสื้อแบบนี้นะครับ นี่เป็นเสื้อแบบนี้พี่น้อง นี่คือได้เสื้อเลยพี่น้อง นี่ได้เสื้อแล้วนี่นะครับ และอีกข้างหนึ่งพี่น้อง และอีกข้างหนึ่งครับ ตัดแบบนี้พี่น้อง ครับ ส่วนสิได้ตัวหนึ่งครับ บ่แม่นธรรมดาครับ นี่ เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง ตัวนี้เสร็จแล้วครับ นี่คือหนึ่งตัวนะครับ นี่คือเสื้อหนึ่งตัวที่เราได้นะครับ นี่คือเสื้อตัวหนึ่งที่เฮาตัดได้ครับ เสื้อหนึ่งตัวที่เฮาตัดได้เนาะพี่น้องเนาะ เสื้อหนึ่งตัวที่เราตัดได้นะครับ เฮาเป็นแบบนี้เลย เฮาก็สิไปรีดผ้ากาวนะครับ รีดผ้ากาวแล้วนะครับ ตัวนี้คือแขนของเขา แขนของเสื้อ ไปรีดผ้ากาวดีๆ เนาะพี่น้อง มันก็สิสวยงามนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยากได้เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อผู้ไทยนะครับ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อผู้ไทยลายสวยๆ สอบถามได้เด้อครับพี่น้องนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ลายสวยๆ งามๆ นะครับ เราตัดทุกไซส์ทุกนั่นนะครับ นะครับ ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ โดมน้อยผ้าไทยทางช่อง YouTube ถ้าสั่งผ้าให้สั่งผ่าน Facebook โดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคลิป ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกๆ คนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคลิป ขอบคุณที่ลูกค้าที่ทุกๆ คนที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าพ้อใหม่เนาะครับเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ